เป็นตัวใบไม้ สีทองเหมือนกัน อืม มันก็ถึงเวลาแล้วที่มันจะเข้ามาเล่นน้ำแล้วไปดูกัน
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยหรือพี่แฝด วี สอง นะก็ฝากทุกคนติดตามผมสองช่องทางนี้ได้หรือว่าเพจ พี่แฝดพาไปเรื่อยเพจใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวผมขึ้นโปรไฟล์ช่องไว้ให้นะครับ ก็ฝากเข้าไปติดตามให้อีกหนึ่งช่องทางหรือให้กำลังใจอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมโอเคทุกคนวันนี้ผมเข้ามาป่า คือว่าป่าที่แบบ อ่า มีน้ำตก มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีเขาเรียกว่า สถานที่แบบเก่าๆโบราณมากมายนะ จุดนั้นเป็นจุดที่คนในเมืองนาคาหรือว่า ในเมืองบาดาลพญานาคก็ว่าได้นะออกมานั่งออกมาเล่นน้ำออกมานั่งสมาธิก็มีนะครับ ผมจะเข้าไปหา พวกเขาแล้วก็ อยากจะ อ่ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนั้นทุกคน ตอนนี้ ที่ต้องกลัวคือเป็นพวกสมิงแปลงกายพี่พี่ มันกำลังออกอาละวาดซึ่งผู้นำพงท่านก็เตือนออกมาแล้วนะครับว่าให้ระวังด้วย เกี่ยวกับสมิงแปลงกายนะครับลุงมั่นก็บอกมานะมีพวกมักง่ายหมอผีเถื่อนนะ ที่ทำพิธีแล้วเอาไม่อยู่ก็เลยปล่อยออกมาให้แบบคือว่าปล่อยแบบไม่รับเลี้ยงแล้วไอ้พี่นะ มันก็เลยเป็นผลกระทบต่อเราทุกคน โอเค <coughs> คลิปนี้ก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมจะขึ้นไปหา คนในเมืองบาดาลให้ได้ให้เจอแล้วก็อาจจะขอความช่วยเหลือจากพวกเขาด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ อ่า จะช่วยเหลือพวกเราในเวลาเดินป่าหรือเวลาเจอเรื่องไม่ดีนะ ใส่กำไลของ ท่านเท้ามาพี่นะ เรื่องอุ่นใจมากทุกคนนะครับ เดี๋ยวเริ่มเดินทางไปที่น้ำตกที่มี บ่อน้ำนาคาดีกว่าพี่นะ ซึ่งจุดนั้นผมก็มาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ น้ำเนี่ยมันเริ่มแรงขึ้นแล้วจะดูว่าจุดนั้นยังพอเข้าได้หรือเปล่านะพี่ๆนะ ขอกำลังใจจากพี่ เอฟ ซี นะครับผมนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วก็ช่วย support ในการไม่กดไม่กดข้ามโฆษณาหรือ ใครที่ไม่สะดวกก็สามารถกดข้ามได้ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคพี่ๆครับ ไปเดินทางไปหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันไป ด้วยครับ ในป่าอากาศค่อนข้างจะเย็นมากๆพี่ ฝนตกแทบทุกวันตอนนี้น้ำในป่าเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่ๆนะ ผมไม่รู้ว่า จุดที่ผมจะไปนั่งจุดที่เป็นน้ำตกเนี่ย น้ำจะขึ้นสูงหรือเปล่านะพี่ๆนะ แต่ถ้าขึ้นสูงยังไง ผมก็ไม่สามารถนั่งได้นะทุกคน จะลองไปดูก่อนนะครับ แต่อยากเข้าไปกราบไหว้ อ่า เหล่าพญานาคมากๆนะครับ อากาศเย็นมากพี่ๆ เย็นแบบรู้สึกว่าเย็นแบบชื้นเลยในตัวในตัวเราอะทุกคน ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละพี่ๆนะอีกไม่นานก็ถึงแล้ว นะครับ โอ้ ช่วงนี้หน่อไม้กำลังออกนะทุกคน หน่อไม้เนี่ยกำลังกำลังเริ่มออกแตกหน่อกันแล้ว เพราะฝนตกบ่อยๆนะพี่ๆเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยจะถึงฤดูกาลเขาเรียกว่าอะไร เก็บหน่อไม้แล้วพี่ๆนะ ซึ่งแถวบ้านเนี่ยจะเปิดรับซื้อหน่อไม้กันเนี่ย เยอะมากๆเหมือนกับ อ่าแต่ต้องอันนี้นะพี่ๆนะต้องต้มแล้วก็ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะแล้วก็มาส่งที่ร้านนะครับ อืม แต่อันนี้หัวเล็กนะทุกคนหัวเล็กต้องหัวอ้วนๆใหญ่ๆนะน้ำหนักดีมากๆเลยพี่ๆนะ เป็นไม้ลวกนะครับ ไผ่ลวกนะขายดีมากๆคือ หากันแบบ สุดยอดเลยพี่นะเหนื่อยมากนะหนักแบกจากบนเขาลงมาจากป่าเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยพี่ เหนื่อยจริงๆนะ โอเคพี่ๆ ตอนนี้เหมือนผมจะถึง จุดที่เป็นน้ำตกแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันว่า น้ำจะเยอะแค่ไหนนะครับพี่ๆ ก็ถือว่ายังเยอะทุกคนนะ แต่ยังพอเดินข้ามได้อยู่นะครับพี่ๆนะ ฮึบ น้ำตกที่ผมจะเข้าไปนั่งพี่ๆนะ ตรงนี้เลย ก็จะมีเสียงน้ำดังหน่อยทุกคนนะแต่ว่า ยังพอนั่งได้นะ ปกติถ้าน้ำแรงอะตรงนี้จะล้นมากอย่างเงี้ยไม่สามารถนั่งได้ทุกคนแต่เนี้ยน้ำไม่น้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ไปทุกคน เดินไปยังน้ำตกกันนะครับ ถึงแล้วครับพี่พี่ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะรับรู้หรือเปล่านะที่ ผมมายังจุดนี้ ทุกคนเจอตรงใต้น้ำตกไหม จะมีเหมือนกับ ประตูทางเข้าออกของคนในเมืองบาดาลตรงหินกำแพงอ่ะทุกคนเจอไหม เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ ตรงกำแพงหินนี้ยาวลงไปด้านล่างจะเป็นประตูพี่ ผมเคยลงไปแล้วนะดำลงไปคือ เจอประตูนะแต่ว่าต้องต้องมีลูกแก้วพี่ลูกแก้ว ลูกแก้วนาคานะครับ ที่จะพาเราลงไปได้นะทุกคน โอ้ ผมจะต้องข้ามไปอยู่ข้างบนนู้นพี่ แล้วก็ผมเคยเจอท่านฤาษีนั่งสมาธิข้างบนนะทุกคน นะอยู่ข้างบนน้ำตกนี้ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากกล้วยป่า กล้วยป่านะครับ ทุกคนครับตอนนี้พรานหารกลับมาแล้วนะและท่านก็ กำลังไล่ จัดการ พวกของนางดวงฤดีนะ พรานหารรู้ทุกอย่างนะครับ ที่พรานหารไปฝึกวิชามันเนี่ยเรื่องพวกนี้ พรานหารรู้หมดนะครับแต่แค่อยู่ในอยู่ในการ เรียนรู้วิชายังออกมาไม่ได้นะครับ เย็นมากไอ้น้ำตกมันตีเข้ามาหาตัวเราพี่นะเย็นมากๆ ขออนุญาตตั้งกล้องพี่จะนั่ง ให้พี่ดูความสวยของน้ำตกไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องอ่อมหายดีน้องอ่อมก็จะมาเดินป่าด้วยกันนะพี่นะแต่ว่าตอนนี้น้องอ่อมยัง ไม่ค่อยสบาย ผมเลยคิดว่า ให้ น้องอ่อมพักก่อนนะให้หายดี ถ้าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเข้าป่าเนี่ย มันทำให้เกิดเรื่องไม่ดีได้พี่นะ ต้องให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะพี่นะค่อยเข้ามาในป่า ผมเชื่อว่า เขารับรู้นะที่ผมมาอย่างเนี้ย เดี๋ยววันนี้จะนั่งรอพวกท่านนะ ผมอยากจะเจอพวก คนในเมืองนาคามากนะครับ ไม่รู้ว่าน้องนินนะ จะยัง คิด ที่จะทำตามดวงดีหรือเปล่านะ ผมอยากให้น้องอ่ะคิดความคิดนั้นซะแล้วก็ เหมือนกับโดนหลอกใช้อยู่พี่ ดวงนี้ปั่นหัวน้องนินจนแบบ น้องนินเชื่อตายใจทุกคนนะ น้องอย่าไปเกิดมาก ผมก็บอกนะเป็นมนุษย์เหมือนเรามันไม่ดีหรอกมันเหนื่อย ต้องทำงานหาเงิน เป็นพญานาคเหมือนน้องนินดีอยู่แล้ว ใบไม้สวยมาก ต้นนี้นะ เหมือนกับใบโพหรือเปล่า ไม่ใช่ใบโพนะ แต่รูปทรงนะคล้ายๆใบโพพี่นั่น สีเหลืองสวย งานเท่ไหมทุกคน พวกท่านครับ พวกท่านอยู่หรือเปล่า ผมอยากเข้ามากราบไหว้พวกท่านมากๆเลยครับ เสียงน้ำดังมาก นะ พี่พี่ มีเสียงเหมือนอะไรกระดิ่งเหรอ กระดิ่งกำไลแล้วก็ เสียงเหมือนน้ำแหลมออกมาจากใต้น้ำพี่พี่ยินไหม ไม่รู้ยินหรือเปล่านะมันสะท้อนมาในหูผมอะ เพราะว่าเสียงน้ำมันดังด้วยทุกคนพี่พี่ เอฟ ซี อาจจะไม่ยินก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูว่า จะมี เหล่า พญานาคเนี่ยออกมาจาก น้ำตกนี้หรือเปล่านะพี่นะครับ โอเคทุกคน ตอนเนี้ย ผมรอเรื่อยๆนะเพราะว่าผมอยากจะเจอ ท่านปู่นาคามากๆนะแล้วก็ องค์อา พญานาคตนอื่นนะครับ ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นอ่าความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ใช้วิจารณญาณครับชมพี่นะ เรื่องนี้ไม่บังคับให้เชื่อพี่แต่เป็นเรื่องที่ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าสำหรับสายมูก็ได้นะครับ เสียงอะไรดังมาพี่พี่ ดังมาก ดังกระดิ่งด้วยดังแบบเสียงออกมาด้วย สาธุสาธุ อุ้ย พี่พี่ ท่านมาแล้วพี่พี่ เดี๋ยวเขาไปกราบไหว้ท่านพี่พี่ขอตั้งกล้องไว้ก่อน ท่านสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องครับท่าน อยากจะเข้ามากราบไหว้ท่านเข้ามา พูดคุยกับท่านในหลายๆเรื่องครับท่าน
เข้ามาเข้ามา
ครับครับ น้ำเย็นมากครับท่าน
เออตามสบาย
มันเจอใบไม้ สีทองเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าต้นนี้หรือเปล่า เพราะว่า ที่เราที่ผม เราก็อยากรู้ว่าต้นไม้ ต้นไม้เนี่ย
โอ้ โอ้โห ดีดีดี
มันก็ถึงเวลาแล้วที่จะเข้ามาที่น้ำเราไปดูกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
มา ไม่เป็นไร ข้าคือ ความ ว่า ครับคือเรื่องไร
ตอนนี้ มันจะมาดูโอ้ <coughs> นี่ท่านก็บอกว่าต่างๆที่ว่า ทำต่างๆเป็นเรื่อง
ที่บอกมีคน อะไรนะ เราจะสังเกตดู ที่บอกว่า เรื่องเหนือ ไม่ได้เป็นไอ้น้ำตรงนี้ เราสังเกตไว้อะไร เราเรียกว่ามันเป็นสัตว์ป่า
แต่ว่า ตอนกายว่าชาวบ้าน ตอนกายคือเป็นหน้าเหนือแล้วก็จะฟัง มีป่า รู้อย่างนี้
เราพูดว่า เอาอยู่ไว้ เรา เรา เราเรารู้จะเข้ามา
ถ้ายังไงครูอาลองช้างลงดูป่า จะรู้แบบ
ได้
ก็ ว่าครูบาจะ ให้ท่าน พูด ว่าเรา
ข้าเป็นผู้เหนือที่เจ้า ไม่มีต้องกลัว ช่วยให้ข้าช่วยเจ้าได้ ข้าไปเติมกำลังข้า ข้าที่มาช่วยเจ้าไม่ไหว ข้า ข้าที่ข้าช่วยเจ้าได้ มัน
รู้ผมว่าเราจะเป็น
ดีนะ เวลาที่เราลงไปในการที่
ตอนนี้
ได้ดิ พอจะมีบ้าง จะตามหาอยู่บ้าง
ขอเป็นไปหนึ่ง ทีนี้ผมจะ ต้องเป็น จะเป็นที่ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ได้ เรียนรู้ ทุกคนท่านไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าท่านพูดอะไรบ้างนะ น้ำเย็นมากทุกคน เย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยอะเออ
ท่านก็ไป ลงไปด้านล่างต่อทุกคนนะ ก็ท่านได้บอกว่า เกี่ยวกับต้นไม้นะ ว่าจะให้เจ้าต้นไม้ลงไปข้างล่าง เมื่อไหร่อย่างเงี้ยผมก็บอกว่าปิดเทอมครับท่านเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ปิดเทอมแล้ว ท่านว่าได้แล้วก็ลูกสาวท่านเนี่ย ลูกสาวเมืองบาดาลเนี่ย ก็ถามถึงต้นไม้ว่าจะลงมาตอนไหนนางอยากมีเพื่อน นางเหงานะ ผมก็ว่าเวลาต้นไม้ลงไปอ่ะเขา happy เขามีความสุขนะ ตอนเนี้ย ผมจะไปหาต้นไม้แล้วจะถามว่าจะลงไปเรียนรู้วิชา ต่างๆในเมืองบาดาลอีกไหม ซึ่งตอนเนี้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วต้นไม้โตขึ้นไม่มีความแบบ งอแงเหมือนเดิมพี่ๆนะโตขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าต้นไม้จะรอจะลงไปเมืองบาดาลหรือเปล่าฝากให้กำลังใจครับพี่ๆนะ ผมขอตัวกลับก่อนวันนี้ดีใจมากได้เจอท่านพี่ๆพี่ๆทุกคนก็ได้คงจะ คงจะได้อ่าขอ อวยคำอวยพรนะ ได้ กราบไหว้ท่านไปพร้อมผมนะ ขอพรจากท่านพี่ๆนะ โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ